รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณจะยอมวางความกังวลในชีวิตคุณ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณ คืนนี้คุณจะยอมมอบไว้กับพระเจ้า ได้ไหม ฉันชอบพูดพระวจนะพระเจ้ากับคุณ เพราะฉันรู้ว่ามันจะทำอะไรในชีวิตของเราได้บ้าง ฉันกำลังพูดถึงเรื่องความกลัว แต่บางช่วงเราจะพูดถึงความกลัวบางอย่างอย่างเจาะจง แต่ก่อนอื่นฉันอยากจะยกข้อพระคัมภีร์ที่เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆ เกี่ยวกับความกลัว ประการแรก 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อ 14 ฉบับขยายความบอกว่าท่านที่รักทั้งหลาย เมื่อพวกท่านกำลังคอยและเร่งสิ่งเหล่านี้อยู่ ท่านกำลังพูดถึงหมายสำคัญแห่งยุคสุดท้าย ก็จงให้พระองค์ทรงพบพวกท่านมีใจสงบเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ปราศจากมลทินและข้อตำหนิมั่นใจ ในความสงบสุข ปราศจากความกลัว ความปั่นป่วนในจิตใจ และความขัดแย้งทางศีลธรรม เมื่อพระเยซูกลับมาพระองค์อยากเห็นเราไม่มีความกลัวและยืนหยัดในความเชื่อ ในโรมบทที่ 1 ข้อ 17 บอกว่า เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรม ซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าที่มอบให้เราและถือว่าเป็นของขวัญสำหรับเราก็ได้สำแดงออก โดยความเชื่อและเพื่อความเชื่อถูกเปิดเผยผ่านทางความเชื่อที่ทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้น ฉันชอบมาก ยิ่งเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ ยิ่งเรารู้ว่าพระองค์รักเรามากแค่ไหน และเรามีค่าสำหรับพระองค์มากแค่ไหน ฉันหมายถึงยิ่งคุณเชื่ออย่างนั้นมากเท่าไหร่ ซึ่งต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาจากความคิดที่ว่าฉันผิดอะไร ฉันผิดอะไร แล้วเปลี่ยนไปเป็นให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไร หรือคิดว่ามีเรื่องถูกต้องในชีวิตของคุณแน่นอน พระเจ้าประทานความชอบธรรมแก่เรา เรามีสิทธิอันชอบธรรมที่จะยืนกับพระเจ้า ไม่ใช่เพราะเราทำทุกอย่างถูกต้อง แต่เพราะเราวางความเชื่อของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ดังนั้นยิ่งคุณรู้ และยิ่งคุณเชื่อว่าคุณมีสิทธิที่จะยืนอยู่กับพระเจ้า ความเชื่อของคุณก็จะมากขึ้น และยิ่งความเชื่อของคุณเพิ่มมากขึ้น คุณก็จะยิ่งเข้าใจความชอบธรรมมากขึ้น ยิ่งคุณเข้าใจความชอบธรรม ความเชื่อของคุณก็จะเพิ่มขึ้น ในลูกาบทที่ 18 ข้อ 1 จากนั้นฉันจะอ่านข้อ 8 พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังเพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนระอาใจ มีคำหนุนใจที่ดีมากตรงนี้ อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ อย่ายอมแพ้ เราบอกพวกท่านว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมหมายถึงพระองค์จะทำให้เรื่องไม่ดีกลายเป็นเรื่องดี โดยเร็วพระองค์จะนำความยุติธรรมมาโดยเร็วแต่เมื่อ บุตรมนุษย์มาท่านยังจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ ฉะนั้นพระเจ้าอยากเห็นอะไรเมื่อพระองค์กลับมา เมื่อพระเยซูกลับมา เพื่อพาเรากลับบ้านพร้อมกับพระองค์พระองค์อยากเห็นอะไรพระองค์อยากเห็นเราปราศจากความกลัว พระองค์อยากเห็นเรารักษาความเชื่อ ถ้าที่ผ่านมาคุณปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตคุณคุณตัดสินใจคืนนี้เลยได้ไหม ว่าคุณจะทำทุกอย่างที่พระเจ้าอยากให้คุณทำแม้ว่าคุณจะต้องทำทั้งๆที่รู้สึกกลัวก็ตามคุณจะไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำชีวิตคุณขโมยชีวิตคุณและขัดขวางไม่ให้คุณมีความยินดีแบบที่พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อให้คุณได้มี ฉันรักข้อพระคัมภีร์เหล่านี้มากมันมีพลังมาก ในอพยพบทที่14ชาวอิสราเอลตกอยู่ใน สถานการณ์ที่ลำบากมากๆบางคนกำลังคิดในใจว่าใช่ละฉันเอง ทะเลแดงขวางอยู่ข้างหน้าพวกเขา พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจาก การเป็นทาสออกจากการผูกมัดในอียิปต์ ให้หน้าที่โมเสสที่จะนำพวกเขาเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารเพื่อเข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาว่าจะประทานให้พวกเขาที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้งและสิ่งดีมากมาย ดังนั้นพวกเขาได้ออกมาจากอียิปต์และฟาโรห์ก็ยอมปล่อยพวกเขาไปแต่ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนใจอีก จนพวกเขาไปถึงทะเลแดงซึ่งอยู่ตรงหน้าพวกเขาพอหันไปข้างหลังพวกทหารอียิปต์ก็ตามมาติดๆเรากำลังพูดถึงการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากดูเหมือนไม่มีทางออกเลย และพวกเขาอยากจะหนี เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรากลัวอย่างแรกเราอยากทำคือวิ่งหนี แต่โมเสส พูดประโยคนี้กับคนของเขาที่เขาพูดประโยคนี้ เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสในใจของเขาอย่ากลัวเลย <laughs> คือเขาไม่ได้หมายความว่าอย่ารู้สึกกลัวแต่หมายความว่าอย่าหนีจงยืนนิ่งอยู่ หรือจงยืนหยัดคอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้เพราะคนอียิปต์ที่ท่านเห็นวันนี้พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไป ว้าว พวกเขาต้องรับมือกับชาวอียิปต์ที่เป็นฝันร้าย บางคน ต้องเจอมาตลอดชีวิต พระเจ้าตรัสว่าถ้าเจ้ายืนนิ่งไม่วิ่งหนีเราจะช่วยเจ้าให้พ้นจากสิ่งนี้ นี่คือคำหนุนใจสำหรับใครบางคนวันนี้ ถ้าคุณยืนนิ่งและยืนหยัดมั่นคงคุณไม่วิ่งหนีเวลาเจอความลำบากอย่างที่กำลังเจอตอนนี้ พระเจ้าจะช่วยปลดปล่อยคุณ และคุณจะเอาชนะศัตรูได้และไม่ต้องรับมือกับมันอีกต่อไป ใน2พงศาวดารบทที่20ข้อ17มีคนบอก เยโฮชาฟัตว่ามีศัตรูหลายกลุ่มมาโจมตีเขา ชาวโมอับชาวอัมโมนชาวเยบุสฉันมักจะพูดเสมอว่าเราทุกคนก็มีชาวที่เป็นศัตรูเยอะเลย อาจจะเป็นเพื่อนบ้านขี้โกงหรือเจ้านายที่ไม่ดี หรือมีเงินไม่พอแต่เราทุกคนต่างก็มีศัตรู และพวกเขากลัวนั่นคืออย่างแรกที่เรารู้สึกเวลาเราเจอปัญหาก็คือความกลัว แต่พวกเขาตัดสินใจถูกเขาไปหาพระเจ้าเพื่อขอคำแนะนำ และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัส ฉันชอบมากท่านทั้งหลายไม่ต้อง ต่อสู้ในการรบครั้งนี้ <laughs> น่าจะมีคนปรบมือจริงๆตอนนี้คุณอาจจะนั่งดีใจบนโซฟา หรือบนเก้าอี้อาจจะไม่ใช่โซฟาอาจจะเป็นบนเก้าอี้ โอยูดาห์และเยรูซาเล็มจงเข้าประจำที่ ยืนนิ่งและมองดูชัยชนะของพระยาเวห์เพื่อพวกท่าน อย่ากลัว และอย่าท้อแท้ พรุ่งนี้จงออกไปสู้กับพวกเขาและพระยาเวห์จะสถิตกับท่านทั้งหลาย เราชอบมากใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องวิ่งหนี เราเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆได้และรู้ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราเสมอเอาละกลับมาที่เรื่องความกลัวบางประเภท ที่เรามี เราได้คุยกันเรื่องนี้ไปบ้างแล้วทีนี้การกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้อย่างที่ต้องการล่ะ บางทีอาจจะไม่เคยมีใครพูดถึงความกลัวนี้กับคุณแต่ฉันมองว่านั่นเป็นความกลัวอันใหญ่ในชีวิตเราเลย เราอยากได้บางอย่างแล้วเราก็ทูลขอจากพระเจ้า โอ้โหถ้าพระองค์ไม่ยอมทำทันที ไม่นานหรอกเราก็จะคิดแผนสำรองขึ้นมาฉันอยากจะถามคุณว่าคุณเคยมีแผนสำรองเผื่อว่าพระเจ้าไม่จัดการกับเรื่องนั้นบ้างไหม <laughs> มีไหม คุณเคยมีแผนสำรองเผื่อกรณีที่พระเจ้าไม่เข้ามาช่วยบ้างไหม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมและนางซาราว่าพวกเขาจะมีลูกเป็นลูกจากร่างกายของพวกเขาเองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ทั้งคู่แก่เกินไปฉันหมายถึงเขาเลยวัยเจริญพันธุ์มานานมากๆแล้วที่จะมีลูก และ พวกเขาได้รอคอยมาพักหนึ่งแต่เริ่มเบื่อการรอคอยแล้ว พวกเขาก็เลยผุดความคิดดีๆขึ้นมาเอง คุณเคยผุดไอเดียดีๆเองบ้างไหมเวลาคุณรอคอยพระเจ้าแล้วมันนานเหลือเกินเคยไหมว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไง โอ้คุณต้องระวังให้ดีนะ ดังนั้นซาราจึงมีความคิดว่าจะยกนางฮักกา ให้สามีของเธอยกคนรับใช้ของเธอให้เป็นภรรยาคนที่สองคือผู้หญิงทุกคนรู้ดีว่าการให้สามีมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งสุดท้ายมันจะจบไม่สวยแน่ เธอคิดว่าเธอจะได้มีลูกจากนาง แต่มันไม่ได้ผล ฉันหมายถึงพวกเขาได้ทารกก็จริง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่มีอะไรเลยนอกจากสงครามระหว่างผู้หญิงสองคนนี้ ฉันจะไม่ลงรายละเอียดของเรื่องนี้ แต่ประเด็นก็คือ พระคัมภีร์พูดถึงการงานของเนื้อหนังเยอะมาก และการงานของเนื้อหนังคือการงานที่ไม่เกิดผล แต่พระเจ้าอยากให้เราทำงาน แต่เป็นการทำงานที่คุณหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์ ยุ่งอยู่กับการทำงาน มันต่างจากการงานของเนื้อหนัง การงานของเนื้อหนังคือการที่เราใช้กำลังของเราพยายามทำในส่วนที่เป็นหน้าที่ของพระเจ้า ฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราอยากได้อะไรมากๆ จนถึงจุดที่เรากลัวว่าจะไม่ได้ เราก็จะคิดแผนการเล็กๆน้อยๆสารพัดขึ้นมา ที่มีแต่จะทำให้เรายิ่งตกอยู่ในปัญหาลึกๆลึกลงไปอีก ยากอบบทที่ 4 ข้อ 1 และ 2 กล่าวว่า อะไรเป็นสาเหตุของสงครามการทะเลาะวิวาทกันในพวกเรา ก็คือความต้องการของเราเอง เราอยากได้แต่ไม่ได้ตรงนี้บอกว่า ท่านก็ฆ่ากันเกลียดชังกันพวกท่านโลภท่านทะเลาะ และทำสงครามกัน และบอกว่าท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำเวลาเราอยากได้บางอย่างหรือต้องการบางอย่างคือให้ขอจากพระองค์ แล้วก็วางไว้ตรงนั้น ฉันบอกไม่ได้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ฉันบอกไม่ได้ว่าพระเจ้าจะทำยังไง หรือพระองค์จะทำเมื่อไหร่ ระหว่างที่รอคอยถ้าพระเจ้าเปิดเผยให้คุณเห็นว่าต้องทำอะไรบางอย่างที่เจาะจง ก็ทำเลย เพราะเราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า และพระองค์จะไม่ทำทุกอย่างแทนเรา แต่การที่เริ่มมีอารมณ์แล้วเอาแต่วุ่นวายพยายามทำอะไรบางอย่าง พยายามทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ เป็นหนึ่งในความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะทำได้ จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน โอ้โห ดีจังเลยค่ะ สดุดี 37 ข้อ 4 จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน กลัวความล้มเหลว อันนี้ก็โดนใจ คุณรู้ไหม การที่คุณล้มเหลวในบางเรื่องไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนล้มเหลว อันที่จริงฉันคิดว่าความล้มเหลวเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ <laughs> พูดง่ายๆคือ เรื่องราวส่วนใหญ่ในชีวิตที่ฉันได้เรียนรู้ ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ฉันทำลงไป หรือจากการได้เห็นความผิดพลาดจากการกระทำของคนอื่น คือเราจะไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราเท่านั้น แต่เรายังเรียนรู้ได้จากความผิดพลาดของคนอื่นด้วย ตอนที่ฉันยังอายุน้อยกว่านี้ และได้มาทำงานพันธกิจ ฉันเห็นอะไรหลายอย่างจากงานพันธกิจของคนอื่น ฉันคิดว่าดูเหมือนจะไม่ถูกต้องนะ จนในที่สุดมันก็ทำให้พวกเขาเจอปัญหาใหญ่ดังนั้นคุณเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณได้ ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องร้ายแรง ความล้มเหลวไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรง และความล้มเหลวในบางเรื่องก็ไม่ใช่จุดจบ ทางเดียวที่คุณล้มเหลว ก็คือคุณยอมแพ้ เอดิสันบอกไว้ว่า เขาคิดค้นหลอดไฟแต่มันเป็นการเดินทาง 2,000 ขั้นตอน เขาบอกไว้ว่าเขาทดลองถึง 2,000 วิธีกว่าจะเจอวิธีที่ได้ผล ว้าว ผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าคุณได้รู้จำนวนครั้งที่พวกเขาล้มเหลวแล้วก็ วอลต์ ดิสนีย์ถูกไล่ออกจากงานเพราะถูกมองว่าเขาไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ลองคิดดูสิ จะเป็นยังไงถ้าเขาคิดว่าโอเค สิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นคงอยู่ได้แค่ในจินตนาการเท่านั้นก็บอกว่าผมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อไหร่คุณจะเลิกฟังสิ่งที่เขาบอกคุณ แล้วเริ่มฟังเสียงพระเจ้าและฟังสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ หลายคนบอกว่าฉันทำไม่ได้ เขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณเป็นผู้หญิง ฉันก็ไปหาพระเจ้าบอกพระองค์ว่าลูกทำไม่ได้หรอกลูกเป็นผู้หญิง พระองค์บอกว่าเรารู้ว่าเจ้าเป็นผู้หญิง คุณสามารถทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้คุณทำได้ แม้ว่าคุณจะเป็นคนแรกที่ทำสิ่งนั้น คุณก็ทำได้ แต่ทุกอย่างอาจจะไม่ถูกต้องสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรก คุณจะต้องเจอเรื่องที่คุณลองก้าวออกไปทำดู แล้วมันไม่ได้ผล อย่ากลัวที่จะพูดว่าก็ฉันคิดว่าเรื่องนี้มาจากพระเจ้า นึกว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์อยากให้ฉันทำ แต่ฉันคิดผิด คุณไม่ต้องรู้สึกอายกับเรื่องแบบนี้เลย คุณก็แค่เรียนรู้จากมัน แล้วเดินหน้าต่อไป แล้วอันนี้ล่ะ กลัวถูกทำให้เจ็บ ว้าว ฉันว่าความกลัวอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน กี่ครั้งแล้วที่เราแยกตัวเองออกมาหรือไม่ยอมมีเพื่อนสนิทหรือไม่ยอมมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด เราไม่อยากเสียใจ เรากลัวว่าถ้าเราปล่อยให้ใครเข้ามามากเกินไป เขาก็จะมาทำให้เราเจ็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเคยถูกทำให้เจ็บมาเยอะจากใครหลายคน คุณอาจจะอยู่ในโหมดป้องกันตัวเอง และสร้างกำแพงรอบตัวคุณไว้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่มีวันได้สร้างความสัมพันธ์ที่คุณอยากมีจริงๆ ฉันจะบอกคุณตรงๆเลยว่าถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์กับผู้คน คุณจะเจอเรื่องที่ทำให้เสียใจแน่ๆ ถ้าคุณอยากจะแต่งงาน ก็เตรียมรับความเจ็บได้เลย ถ้าคุณอยากจะมีลูก แน่นอนว่าต้องมีบ้างที่ลูกๆทำให้คุณเจ็บ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะอย่างนี้เราถึงต้องการพระเยซูผู้รักษาเรา รู้ไหมว่าการถูกทำให้เจ็บไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น ตราบใดที่คุณรู้ว่าคุณต้องไปหาแพทย์ผู้รักษา และรับฤทธิ์เดชแห่งการรักษาจากพระองค์ ขอร้องเถอะอย่าใช้ชีวิตด้วยความกลัวจนไม่อยากมีส่วนร่วม รู้อะไรไหมหลายคนไปโบสถ์พวกเขาต้องการคนงานพวกเขาต้องการคนช่วยในเรื่องนี้เรื่องนั้นเพื่อรับใช้ในคณะกรรมการแล้วกี่ครั้งที่เราได้ยินว่าฉันไม่อยากเข้าไปร่วม และเหตุผลส่วนใหญ่เลยก็คือพวกเขากลัวว่าจะถูกเอาเปรียบ ถ้าเอาตัวเองเข้าไป อย่าเอาแต่กลัวว่าจะถูกทำให้เจ็บขอให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเจ็บ สุดท้ายคุณจะหายดีขอบคุณพระเจ้าเรากลับมาหายดีได้เสมอพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการฟื้นฟูพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการไถ่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดเรื่องอะไรอยู่พระเจ้าจะรักษาคุณให้หายดีได้ พระเยซูสามารถรักษาเราได้ทุกเรื่องที่เราเจ็บปวด คุณอาจจะคิดว่าไม่มีใครเห็นฉันเลย ไม่มีใครรับพิจารณาฉันเลย ใครๆก็ลืมฉัน เดี๋ยวเขาก็มาทำให้ฉันเจ็บอีก เดี๋ยวเขาก็จะหลอกใช้ฉัน คุณรู้ไหมเราต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะควบคุมทุกอย่างเพื่อจะได้ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้เราต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะได้เป็นที่หนึ่งเพื่อทุกคนที่เหลือจะได้อยู่ใต้เราเราอยากเป็นที่หนึ่งเราอยากนำหน้าคุณรู้ไหมมันเป็นแค่งานที่เหนื่อยมากเท่านั้นเอง พระเจ้าอยากให้เราวางความกังวลทั้งหมดไว้กับพระองค์แล้วให้พระองค์ดูแลเราเองคุณจะยอมวางความกังวลในชีวิตคุณ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณคืนนี้คุณจะยอมมอบไว้กับพระเจ้า ได้ไหม คุณปล่อยมันไปได้ไหมถ้าคุณอยากให้สิ่งนี้ช่วยคุณคุณอยากให้ เย็นนี้เป็นวันที่คุณจะบอกว่าชีวิตฉันเปลี่ยนไป ในเย็นวันนั้น จากนั้นตัดสินใจซะที่จะเลิกพยายามจัดการชีวิตของตัวเองตลอดเวลาแล้ววางความกังวลไว้กับพระเจ้าและคุณจะเห็นว่าพระเจ้าทรงดูแลคุณได้ดีกว่าที่คุณดูแลตัวเองซะอีกฉันไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องพยายามทำอะไรที่จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงแน่นอนว่าฉันอยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดีแต่ฉันกำลังพูดถึงความกังวลเรื่องของตัวเอง ถ้าคุณอยากมี ความสัมพันธ์ มิตรภาพหรือผูกมิตร แล้วมันมาบอกว่าเดี๋ยวเธอจะต้องเสียใจนะ อย่าให้ตัวเองเชื่อตามแบบนั้น แค่ตอบกลับไปว่าถึงฉันจะต้องเสียใจ พระเจ้าจะรักษาฉันเอง ฉันอยากให้คุณมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์ ร่าเริง ชีวิตที่น่าตื่นเต้น รู้ไหม <sighs> ทุกครั้งที่คุณเจ็บอย่าพยายามเอาคืนเขา พระเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบแทน ดังนั้นถ้าคุณเจ็บ ให้คุณให้อภัยทันที อธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายคุณให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการกับพวกเขาเองคุณไม่จำเป็นต้องพยายามไปจัดการชีวิตตัวเองตลอดเวลา ความกลัวเป็นทางตัน แต่ความเชื่อทำให้มีอนาคตเสมอ ฉันจะพูดอีกครั้งว่า ความกลัวเป็นทางตัน แต่ความเชื่อทำให้มีอนาคตเสมอ แล้วความกลัวปัญหาการทดลองกับความลำบากล่ะ โอ้ย ย้อนกลับไปที่ลางสังหรณ์ชั่วร้ายที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ ฉันกลัวความลำบาก คุณรู้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าเรามีชัยชนะเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายในโรมบทที่ 8 ยิ่งกว่าผู้พิชิต ฉันรู้ว่าผู้พิชิตคืออะไร แต่การเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนี่สิ ระหว่างที่ฉันไตร่ตรองเรื่องนี้ ใคร่ครวญเรื่องนี้ คุยเรื่องนี้กับพระเจ้า ว่ายิ่งกว่าผู้พิชิตคืออะไร ฉันสัมผัสในใจว่าพระเจ้าตรัสว่า การเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตหมายถึงคุณ รู้ว่าคุณจะเป็นผู้ชนะตั้งแต่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นซะอีก ว้าว แล้วมันหมายความว่ายังไง ฉันไม่ต้องกลัวปัญหาเลย ฉันไม่ต้องกลัวการทดลองหรือความทุกข์ยาก ฉันไม่ต้องกลัวอะไรที่เข้ามาจู่โจมฉัน เพราะฉันเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตผ่านทางพระคริสต์ผู้ทรงรักฉัน เพราะพระเยซูทรงรักฉัน ฉันจึงรู้ว่าพระองค์จะดูแลฉันแน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ สุดท้ายคุณจะหลุดออกมา ถ้าคุณจดจ้องอยู่ที่พระเยซูและไว้วางใจพระองค์ในสถานการณ์นั้น ตัวอย่างที่ดีมากอยู่ในมาระโกบทที่ 4 พระเยซูลงเรือกับเหล่าสาวกแล้วตรัสว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด คือคุณควรเชื่อพระเยซู เพราะถ้าพระองค์ตรัสว่ายังไง มันก็จะเป็นอย่างนั้น <laughs> ฉันพูดเสมอว่ามีจุดเริ่มต้น มีจุดสิ้นสุด แต่ก็มีตรงกลางด้วย ถ้าคุณผ่านตรงกลางไปไม่ได้ คุณจะไม่มีวันถึงจุดสิ้นสุดแน่ หลายคนเริ่มต้นได้ดี การเริ่มต้นเป็นเรื่องง่าย การเริ่มต้นมันน่าตื่นเต้น ทุกคนปรบมือให้กำลังใจคุณเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นสนุกสนาน แต่รู้ไหมพอถึงตรงกลางมันเป็นอะไรที่ยาวนานมาก แล้วการเดินทางของคุณจะยาวนานกว่าที่คุณคิดเยอะเลยและยากกว่าที่คุณคิดไว้ คนก็จะเริ่มหยุดปรบมือหยุดให้กำลังใจ ตอนนั้นแหละคุณจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปหรือเปล่า หรือจะกลัวแล้ววิ่งหนีไป แน่นอน พวกเขาทั้งหมดขึ้นเรือ แล้วพายุขนาดเท่าเฮอริเคนก็ก่อตัวขึ้น พายุทุกลูกไม่ได้อยู่ในพยากรณ์อากาศ และพายุทุกลูกในชีวิตของคุณก็ไม่ได้อยู่ในพยากรณ์อากาศเหมือนกัน คุณรู้ไหมฉันไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง ฉันคาดหวังว่ามันจะดี แต่เห็นไหมว่ามันอุ่นใจที่เราคาดหวัง จะเห็นสิ่งที่ดี แต่ถึงมันไม่เกิดขึ้น ฉันก็รู้ว่าด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ฉันจะสามารถรับมือกับมันได้ เพราะฉันเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตผ่านทางพระคริสต์แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะมีความสุขกับมัน แต่หมายความว่าฉันสามารถหาทางผ่านทางพระองค์ ให้พระองค์ช่วยฉันจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น และยังคงสนุกกับชีวิตของตัวเองได้ รู้ไหมคุณไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจแค่เพราะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณ มันไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณจะมีความสุขกับชีวิตต่อไประหว่างที่คุณให้พระเยซูจัดการกับปัญหาของคุณ ฉันว่าประโยคนี้ดีมากน่าจะพูดซ้ำอีกรอบ คุณไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจแค่เพราะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณ ไม่เป็นไรเลยถ้าคุณจะเดินหน้ามีความสุขกับชีวิตต่อไปขณะที่พระเจ้าจัดการกับปัญหาของคุณ เหล่าสาวกต่างกลัว พวกเขากลัวพายุ และคุณรู้ไหมพระเยซูกำลังนอนอยู่บนเบาะหลับอยู่ หลับอยู่ ใช่ไหมคุณเคยรู้สึกเหมือนว่าพระเจ้ากำลังนอนหลับอยู่หรือเปล่า แบบตื่นได้แล้วพระเจ้า ลูกกำลังมีปัญหานะ คือพวกเขาปลุกพระเยซูให้ตื่น และพระองค์ก็ลุกขึ้นทำให้พายุสงบลง แต่พระองค์ก็ตำหนิพวกเขาด้วยที่ความเชื่อของพวกเขาบกพร่อง รู้ไหมว่าจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉันชอบตรงนี้ บทที่ 5 ข้อ 1 กล่าวว่าพวกเขาก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่ง <laughs> ฉันเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมด มันเกิดขึ้นในชีวิตของฉันหลายครั้ง โอเคจอยซ์ เราจะลงเรือไปพร้อมกับเจ้านี่คือสิ่งที่เราจะทำ สุดท้ายทุกอย่างจะเป็นแบบนี้นะ แล้วจู่ๆก็มีพายุซัดเข้ามาซัดเข้ามา ติดต่อกันไม่หยุด แต่ทุกครั้งที่ฉันยังติดสนิทกับพระเจ้าและยังคงเชื่อต่อไป รู้ไหม เราจะข้ามไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเสมอ ฉันคิดว่าพวกคุณหลายๆคน คุณอยู่ไม่ไกลจากอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ดังนั้นอย่าเพิ่งทิ้งทุกอย่างไปทั้งหมดตอนนี้ จงเชื่อต่อไป เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา พระองค์จะเจอใครที่ยังรักษาความเชื่อไว้อยู่ พระองค์จะได้เจอใครที่ไม่มีความกลัว หรือกระวนกระวายอีก คุณไงล่ะ ฉันว่าคืนนี้เป็นคืนที่สำคัญมากสำหรับคุณ ฉันคิดว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่น่าอัศจรรย์สำหรับพวกคุณบางคน นี่คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับคุณที่จะยืนหยัด มั่นคงมองดูความรอดของพระเจ้า พระเจ้าทรงเคียงข้างคุณ คุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต คุณมีกำลังมากมาย ที่จะทำทุกอย่างที่คุณต้องทำได้ รู้ไหมเราอยู่ในยุคของการทดลองและความทุกข์ยากพระเยซูตรัสไว้ ในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 ว่าในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากเป็นคำสัญญา แต่พระองค์ตรัสว่าจงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว พูดง่ายๆพระองค์กำลังบอกว่าเจ้าจะต้องเจอปัญหาแน่ๆ แต่เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้ว แค่วางใจในเรา แล้วมีกำลังใจขึ้นเถอะ มีความสุขกับชีวิตเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 16 ข้อ 9 อาจารย์เปาโลบอกว่า เพราะว่าที่นี่มีประตูเปิดให้กับพระเจ้าอย่างกว้างขวาง และคนขัดขวางก็มีมากด้วย คุณต้องเชื่อเวลาที่โอกาสมาตรงหน้าที่จะเดินหน้าต่อไปได้ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ศัตรูจะเข้ามาเอาพายุมาด้วย เพื่อจะให้คุณล้มลงแล้วหลอกให้คุณคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงจากพระเจ้าตั้งแต่แรกแต่คืนนี้ฉันอยากจะบอกคุณว่าพระพรกำลังมาถึงคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณกำลังจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งและคุณเป็นยิ่งกว่า ผู้พิชิต อย่าปล่อยให้ศัตรูขโมยสิ่งเหล่านั้นไปจากคุณเด็ดขาด ในอิสยาห์บทที่41บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า รู้ไหมเป็นข้อที่ ดีมากๆที่จะใช้ปิดคำเทศนาวันนี้ คุณไม่ต้องกลัวเลยทำไมล่ะเพราะพระเจ้าอยู่กับคุณ และพระองค์จะทำยังไงฉันก็ไม่รู้แต่มันถูกต้องแน่ๆ และพระองค์จะทำเมื่อไหร่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ฉันอยากให้คุณทำใจสบายๆรู้ไว้เลยว่าพระเจ้าทรงรักคุณมากเกินกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีก พระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตคุณและอย่าปล่อยให้มารขโมยมันจากคุณได้เพราะ ความกลัว ฉันจะอธิษฐานเผื่อคุณพระบิดาข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อทุกคนที่กำลังชมอยู่ ทุกคนที่มีค่าที่ร่วมชมกับเรา ข้าพระองค์อธิษฐาน ให้พวกเขาเข้าใจเรื่องความกลัวมากขึ้นและไม่ปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำชีวิตของพวกเขาถึงแม้พวกเขาจะรู้สึกกลัวแต่พวกเขาจะรู้ว่าเขายังทำทุกอย่างที่ต้องทำได้ผ่านทางพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นกำลังของพวกเขา ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้เขามีกำลังมีใจกล้า ให้พวกเขารู้สึกถึงพลังใหม่ๆการเริ่มต้นที่สดใหม่ และข้าพระองค์อธิษฐาน ขอให้พวกเขาได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้น กับชีวิตของพวกเขาในเร็ววันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน